อะไรไม่รู้นะครับท่านผู้ชมครับโอ้ ไม่ยอมขึ้นน้ำเลยนะครับ โอ้ โห ปลาสองหมายนะครับ กินอย่างดีนะครับผมจะบอกนี่ นี่กินมาตัวหนึ่งนะครับนู่น น่าจะใช้ได้นะโอ้โห โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับทริปนี้ก็มาเจอกับผมนะครับ Fishing Mini กับ channel ตกปลาเล็กๆของผมนะครับทริปนี้ก็มาเจอกันที่คลองประจันตคามนะครับก็น้ำแดงลงมาสัก 2-3 วันแล้วนะครับก็ วันนี้ ไม่มีโอกาสได้มานะครับที่แรกว่าจะ ไม่ได้มานะครับคืองานมันจะเสร็จช้าหรือเสร็จเร็วยังไม่รู้นะครับก็พอดีงานเสร็จนะครับมาถึงนี่ก็5 โมงนะครับเนี่ยตอนนี้5 โมงแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นดูแล้วกันว่าทริปนี้จะมีอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่านะครับก็ ตอนนี้ก็น่าจะตกได้สัก 2-3 หมายนะครับก็น่าจะค่ำเดี๋ยวกลางคืนถ้ามีตัวโตๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ชมนะครับแล้วก็มาคอยดูตอนเช้ากัน สภาพหมายนะครับก็นี่เลย ครับน้ำสวยนะครับ จะมีตัวหรือเปล่า วิธีการพันเหยื่อนะครับก็นี่เลย ฟึบ พันรอบๆตัวเบ็ดขึ้นไปนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อของผมเองนะครับก็ เหยื่อตกปลากดฟิชชิ่งมินินะครับ นานาท่านไหนอยากลองก็นี่นะครับ ไปลองได้นะครับร้านอุปกรณ์ตกปลา ใกล้บ้านนะครับ ถามเลยนะครับว่ามีหรือเปล่า <laughs> หมายแรกนะครับก็ ไป
ทริปนี้มีร้านอุปกรณ์ตกปลามาแนะนำอีก4ร้านนะครับ ร้านตกปลาตามใจแม่นะครับตรงข้ามโรงเรียนนวมราชานุสรณ์หมู่1ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ ร้านที่2ร้านออนิวฟิชชิ่งหมู่16ตำบลขุนซ่องอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี ร้านที่3ร้านคุณก้าวนะครับหมู่4ตำบลพลวงทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีร้านที่4ร้านโหน่งฟิชชิ่งหมู่5ตำบลวัดตูมอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดอยุธยานะครับใกล้ที่ไหนก็ ไปลองกันได้นะครับ
โอ้มีตัวนะครับ มีตัวนะครับแต่ตัวเล็กไปนิดนึง หมายแรกนี่ปลิดเลยนะครับ ดูหมายที่สองนะครับ โอ้โหน้ำตื้นอีกแล้ว น้ำตื้นๆอาจจะมีตัวเล็กๆบ้างก็ได้นะครับนี่ อีกหนึ่งลำนะครับนชายกระชากต่อนะครับ ไปแล้วบินมาแล้วปื้อ ไป ข้างบนนะครับ อะไรไม่รู้นะครับท่านผู้ชมครับโอ้ ไม่ยอมขึ้นน้ำเลยนะครับ โอ้ โห โอ้ โห ไม่ยอมขึ้นน้ำนะครับผมเก็บเบ็ดเสร็จแล้วครับโอ้โหติดข้างนะครับดูติดสีข้างแน่ๆครับ โอ้ วิ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ดแล้วนะครับโอ้โหว่าแล้วนะครับติดข้างจริงๆ ติดข้างว่าแล้วครับโอ้โหวิ่งกระจุยเลยนะครับ มาแบบงงๆนะครับโอ้โห แต้มแรกก็ฟุกฟุกเลยนะครับ ชุบ เบ็ดกำลังจะไปนะครับ วิ่งวุบไปเลยนะครับ นี่ให้ดู นี่ เข้าสีข้างนะครับ โอ้โห นี่ก็ ใส่สัก 7-8 ขีดนะครับก็ถือว่าโอเคครับ หมานจัดเลยนะครับก็ ดูแล้วคืนนี้น่าจะหมานมากนะครับโอ้โหมาแล้วนะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับใครอยากกินปลานะครับ ต้มน้ำรอได้เลยนะครับนี่ไป ขึ้นข้างบนเดี๋ยวจะค่ำนะครับ มันจะขับเรือลำบาก แต่เรา วิ่งขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วค่อยไล่ตกลงมานะครับก็มาหาที่รถจอดก็ถือว่ามีตัวนั่นแหละครับถือว่ามีตัวเลยแหละ ขนาดน้ำตื้นๆเนี่ยยังมีตัวไปหาของใหญ่กันต่อ ดูหมายนี้นะครับ น่ามี ก็อดซิลล่ามากเลยนะครับหมายนี้ ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะครับเป็นก็อดซิลล่า ไซส์สัก มัน หมายนี้มันแบบ น่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ แต่ส่วนมากหมายสวยๆจะ ไม่ค่อยมีตัวนะครับเบื่อ กระสูบนะครับ ตอนนี้กระสูบก็น่าจะดีแล้วนะครับ มีตัวเล็กๆนะครับ ตะกี้ก็ฟุกมาตัวหนึ่งนะครับ แบบ มันแบบฟุกๆ น้ำไหลดีนะครับน่ามีตัว นี่กินมาตัวหนึ่งนะครับนู่น น่าจะใช้ได้นะโอ้โห โอ้โหไอ้กดเหลืองไซส์ใหญ่นะครับโอ้ ว้า มาแล้วนะครับ trophy ก่อนคร่ำหรือเปล่าถึงโลหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหไซส์สวยๆนะครับ มีตัวนะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ โอ้ ถึงแล้วนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ เบิร์ดเลยนะครับ โอ้โอ้ เอ้ย โอ้ไซโลนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ ไซส์งามๆไซโรมาแล้วนะครับนี่ ก็ โอเคครับถ้ากลางคืนมืดๆน่าจะ กิน แล้วครับ โอ้กินอีกแล้ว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  กินอีกแล้วนะครับโอ้โหทิ้งเลยนะครับทิ้งกอกเลยนะครับ โอ้โหโอ้โหตัวเล็กนะครับนึกว่า จะเป็นคู่กันนะครับ มีตัวนะครับสวยๆนะครับนี่เห็นไหม สวยงามตามท้องร่องนะครับ นึกว่ามี นานามา เก็บไปกินกันหมดแล้วนะครับ ก็ยัง เหลืออยู่นะครับ แต่ช้ามากเลยครับ ช้ามาก ใครอยู่แถวนี้ก็ไปอุดหนุนเหยื่อกันได้นะครับอยู่ที่ร้าน ซุปเปอร์ลัวนะครับประจันตคาม หมายนี้อีกสักหมายนะครับก่อนค่ำ ลองยัดพุ่มดูนะครับ เผื่อเหลือเผื่อเหลือนะครับ จุ๊บนี่ น้ำก็ใช้ได้นะครับ น้ำก็ใช้ได้ จะไกลไปนิด นึกว่าไม้สวยๆจะไม่มีตัวนะครับอาจจะมีตัวนะครับ ถ้ากินแล้วจะวัดยังไงนะครับ ขอไผ่นะครับ ให้มันกินก่อนนะครับค่อยว่ากัน ประกบประกบ มีตัวนะครับนี่นี่กิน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 แล้วกินแล้วกินแล้ว อันนี้กินแล้วครับกินแล้วกินแล้วกินแล้ว กินนิ่มเลยนะครับ วางครับ วางครับ มาอีกตัวหนึ่งครับนี่ตัวยืดยืดที่ว่ายืดที่แรกนะครับ แหม นี่นะครับไข่เป้งๆว่าแล้วมันไม่ค่อยกินนะครับ ตอดนะครับ มาครับทุกคน ตอนนี้ก็5 ทุ่มละเรามาทานข้าวกันดีกว่านะครับ ทานข้าวกันนะครับนี่กับข้าวก็จะมีนี่ ผัดพริกไข่ดำนะครับ ปลากด ผัดพริกแกงนะครับพริกแกงปลากดนี่ แล้วก็ข้าวนะครับ ช้อนหาย ช้อนอยู่นี่นะครับนี่ ส่วนปลานะครับ ปลาก็กินดีครับ แต่ไอ้ที่ดีกว่าปลาก็คือ ฝนครับ ตกจำหนับเลยนะครับ ตกแบบ ตกแบบเนี่ยครับ ตกแบบนี้เลย มันหยุดไม่หย่อน มันตกแบบนี้เลยนะครับ ปลานะครับ นี่ ปลาสองหมายนะครับ กินอย่างดีนะครับ ผมจะบอกนี่ มันจะตัวสวยๆงั้นเลยนะครับ ก็ ยังไม่เจอตัว โลกว่ายังไม่เจอนะครับ2โลยังไม่เจอมันจะรุ่นเนี้ย2ตัวโลกว่า3ตัวโลอะไรแบบนี้นะครับ ก็นี่ผลงานปลาสองหมายนะครับ ฝนก็ตกตกปลาก็ตกยากนะครับก็กินข้าวไปก่อน มา กินเสร็จค่อยไป ตกปลากันต่อ นะครับทุกคนทานข้าวกัน ปลาน่าจะดีแหละ เพราะว่า แค่หาตัวใหญ่แค่นั้นเองครับ แต่ที่แน่ๆรถน่าจะติดนะครับพรุ่งนี้เช้า เพราะว่ามันตกทั้งคืนเลย ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยัน อันนี้5 ทุ่มละ พรุ่งนี้ต้องมีการเรียกใช้บริการรถใครบ้างครับ <laughs> ไป เจอแล้วนะครับโทรฟี่ของทริปนะครับก็ ตัวนี้ น่าจะประมาณโลครึ่งได้นะครับอ้วนท้องโยเลยนะครับดู เดี๋ยวมาลุ้นกันก่อต่อนะครับกว่าจะเช้าเนี่ยว่าจะเจอใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะครับไป สวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้านะครับ ก็ นอนไปนิดๆหน่อยๆนะครับ น้ำมันไม่ไหลนะครับ ไหลเอื่อยมากเลยนะครับแล้วก็ ปลาก็ไม่กินเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกลางวันกันดีกว่านะครับ มาดูผลงานปลารวมของเราเมื่อคืนนะครับ พอมีตัวอยู่นะครับโอ้ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวสวยๆแหละ ยังไงก็ต้อง มาซ้ำนะครับไปมาเดี๋ยวไปดู กลางวันจะมี อะไรให้ได้ชมหรือเปล่านะครับไป มาดู หมายแรกเช้านี้นะครับจะมีตัวหรือเปล่า ยิ่งลงไปข้างล่างยิ่งน้ำไม่ไหลเลยนะครับน้ำมัน คลองใหญ่น่าจะยันกันอะ กลางวันก็น่ากินดีนะครับน้ำออกแดงๆแบบนี้ โอ้ มีตัวนะครับ ผมจะหลับแล้วนะครับโอ้โหดูไซส์ปลานะครับ ตัวอย่างงามนะครับ ตัวอย่างงามแต่ กินแบบ ไม่อยากกินอ่ะปลานะครับ เนี่ย จะตัวอย่างนี้เลยนะครับ ถ่ายจนแบตจะหมดยังไม่อยากจะกินเลยนะครับ ปลาในตัวสวยตัวอ้วนเลยนะครับ ดูท้องนะครับ น่าจะไข่นะครับ เนี่ย ท้องน่าจะไข่นะครับเนี่ย ไม่ค่อยกินนะครับกินยากมาก โอ้ กินเหมือนเดิมเลยนะครับ น่าจะเป็นติดตะข่ายหรือเปล่านะครับ นี่ ตัวที่สองนะครับ เวลาถ่ายก็ไม่กินนะครับเวลากินก็ไม่ได้ถ่าย <laughs> ตะข่ายล้วนๆ สองตัวนะครับหมายนี้ กลางวันก็ต้อง ใหญ่ๆปลาใหญ่ <laughs> มา ตัวนี้น้อยนะครับ โห นี่ มันจะเคาะจนมือแตก โอ้ อยู่กลางกอไผ่เลยมั้งเนี่ย โอ้ นักประดาน้ำมาแล้วครับ จ้า มือมุดเราครับคิปโปคิปโปนะครับ นัชชัยกระชากต่อนะครับ มือมุดน้ำยิง ทุกอย่าง
ไหนเนาะ โอ้ไม้ทั้งนั้นเลย
แต่กินติดอยู่เนี่ยผมดึงขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วเด้
โอ้อยู่ไหมเนาะ
แต่มันอยู่เด้
ลึกซะด้วย
ผมดึงมาครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ ถึงไหม
ลงไม่ถึง <laughs> ลงไม่ถึง ไม้ทั้งนั้นเลย
เอาแล้วมันจะลงมันหย่อนลงไปได้ไงวะ
เอาสะกัวเนาะกับปลาเนาะมันก็คนละอย่างเลย
จะได้ตัวไหมนะครับดูนะครับจะได้ตัวไหมนะครับ โอ้โห ถึงไหม ถึงไหมครับถึงไหมครับ ไม่ถึง แสดงว่าลึก
ช้ำหนับ
<laughs> ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรช่างมัน
เดี๋ยว มันไม่เห็นปลาดิ้นนะดิ ปัญหามันเจอยังไม่เจอตะกั่วไง
อ๋อ
เดี๋ยวเจอตะกั่วมันก็จะรู้ว่ามีปลา มันไม่ดึกดึกเลยเนี่ย
ผมอัดมันมานี่ที่แรกมันยึกยึกอยู่
ไม่ดึกเลย ดึกไม้หรือเปล่า
ไม่ที่แรกมันยึกยึกอยู่เนี่ย ไม่ยึกไม้หรอกยึกปลา
เดี๋ยวไล่ตามสายลงไป แหวกไม้ออกเลยเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอแหวกไม้ก่อน เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ ลึกที่ผาย
ไม่ถึง
ถึงตะกั่วแล้ว ปลาไปอยู่แล้ว
อ๋อไม่อยู่ขึ้นเลย โอ้ย ไม่อยู่นะครับไม่อยู่
ปลาไม่อยู่แล้วเห็นตะกั่วแล้ว
ปลาไม่อยู่นะครับ
เข้าไปในนู่น
น่าเสียดายมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู
แล้วใครโทรมา
ปลาน้าชายเมื่อเช้านะครับนี่ ผมไปนอนหลับทับสิทธิ์อยู่นะครับโอ้โหดูนะครับ จะไซโลกองกันเอเล่เลยนะครับ ชายกระชากต่อนะครับโอ้โหนี่ก็น่าจะมี10 โลนะครับตัวนี้ ผมไปนอนหลับทับสิทธิ์อยู่ไหนวะเนี่ย ยอดนะครับ ไปกลางวันแล้วก็ หาหลบร่มหลบแดดไปนะครับ ตอนนี้ กับ ยังไม่ค่อยคิดถึงปลานะครับตอนนี้คิดถึงรถอย่างเดียวแล้วตอนนี้ เอาเรือขึ้นเสร็จ รถมันจะขึ้นได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ต้องไปลุ้นกันอีก หนึ่งดอก ฟบ ดูครับ ดูปลากดกอไผ่นะครับ ดูตัว น่ารักตะมุตะมิเสียจริงๆ เดี๋ยวไซส์นี้จะปล่อยให้นะครับ เกินไป ปลาฝายนะครับ ไปเจริญเติบโต มาครับดูหมายนี้ จะมีตัวหรือเปล่า มีครับ ตัวน้อย ตึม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 เลย สับกันมันเลยน่าจะติดแหละ สับกันมันเลย โอ้โหไม่เล็กนะครับทำไมมันกินแบบนี้ล่ะครับ ตัวสวยๆกินตึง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 เลยนะครับ ไปกดเหลืองกดขาว โอ้โอ้โอ้ อันตราย โอ้โหน่าจะเป็นตะข่ายนะครับ ติดจึกเลย ไปครับทุกคนกลับบ้านกันดีกว่านะครับตอนนี้ก็ สายละที่แรกว่าจะ ตก สักพักให้แดดมันออกแล้วก็ ถนนทางขึ้นจะได้หายเปียกนะครับรถจะได้ไม่ติดตอนนี้ ฝน <laughs> จะลงอีกแล้วนะครับก็ ต้องรีบกลับบ้านเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีว่าจะเอารถขึ้นได้หรือเปล่านะครับก็สำหรับทริปนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับปลาก็ กินกลางคืนถือว่ากินสนุกนะครับมีตัวใหญ่บ้างเล็กบ้างปนๆกันส่วนมากจะเป็นใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็น กลางวันเนี่ยน้ำแดงๆแรงๆผมคิดว่ากลางวันน่าจะกินดีกว่านะครับสำหรับทริปนี้กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทริปหน้าเจอกันที่ไหนยังไงรอรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ ผลงานปลารวมของเรานะครับทริปนี้ นี่ก็สัก15 โลได้นะครับนี่ มีตัวสวยๆกลางคืนได้ไดโนเสาร์มาด้วยนะครับนี่ ไป เดี๋ยวมาดูงูนะชายกันนะครับนี่ โอ้โห คัดไซส์จริงๆ สุดยอดครับ สุดยอด สองลำน่าจะ30 โลได้ครับ ดูของผมนิดๆหน่อยๆ ของผมมีน้ำแข็งครับ <laughs> มีแต่ตัวน้อยๆ ตัวงามๆอยู่นะครับ